แล้วก็ยืนเรียง
เดี๋ยวคนคนแรกเลยนะ พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังกี่นิ้ว ผิด เดี๋ยว เดี๋ยวคนแรกเลยคนแรกเลย มานี่มานี่ คุณจับได้แค่มือนะคุณอย่าจับผม กูอยากเล่นบทมึงมากเลยในตอนนี้ จับอยู่นี่อยู่นี่จับ ปึ๊บ คนนี้ ใจเย็นคนนี้จับแล้วรู้เรื่องใช่ไหม รู้เรื่องใช่ไหมคนนี้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไปไปยืนนู้นไปยืนฝั่งนู้นไปยืนฝั่งนู้นคนต่อไปคนต่อไป จับจับจับ ไม่ใช่อุ้ยคุณเก่งจังวะ คนต่อไปคนต่อไป เฮ้ยยิ้มอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณอย่าไปดึงเสื้อเขาสิเอาไม่ใช่อีกแล้ว อ๋อไม่ใช่คนต่อไป นี่ใกล้หมดแล้วนะยังไม่ใช่อีกเหรอ อุ้ย ฮะ เฮ้ยจริงเปล่า
มันมวยผู้ชายนี่หว่า
เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนคนต่อไปคนต่อไป อุ้ย ใช่ไหมวะเนี่ย ไม่ใช่ คนสุดท้ายแล้ว
ว่าไม่ใช่ว่ะ แล้วไม่ใช่
เอาแล้วคุณจับมาหมดแล้วคุณคุณคิดว่าคนไหนอ่ะ
น้องอะเล็กๆนุ่มๆ
เดี๋ยวผมพาไปจับอีกทีนึง เมื่อกี้คุณสงสัยคนนี้ยื่นมือมาครับ
อะไรวะ
มันไม่มีผู้ชาย ผมจะเอาผู้ชายขึ้นมาทำอะไรล่ะ คุณต้องเลือกสักคนแล้วแหละว่าคนไหน เอา
โป๊ะอีกแล้ว
คุณต้องเลือกสักคนนะ คนไหน โอ้คุณนี่ได้กำไรเยอะนะวันนี้ โอ้โหจับจับนานเออเออเออไม่ผมบอกว่าจับได้แค่มือ คุณนี่ สองคนนี้ เอาคนไหนเอาคนนี้เหรออ่าออกมาวิ ใช่ไหมวะ คนนี้ใช่ไหม เอาคุยเรื่องสักทีดิ หมดแล้วนี่หมดเวลาแล้วนี่เจ๊ยังไม่ได้ขึ้นเลยหมดเวลาแล้วเอาคนนี้ออกมาเชิญหน้าเวทีครับผม อะไรวะ ใช่ไหม
ทำไมมือมันใหญ่จังวะ
อากาศมันหนาวมันต้องขึ้นอืดธรรมดา คนนี้ใช่ไหม เอ้ยอย่าเปิดสิ โอเค โอ้โหอะไรวะ อ๋อคนนี้ใช่ไหมไปยืนหน้าเวทีเลยฮะเอ้าไปไปยืนหน้าเวทีกัน เดี๋ยว คุณจ้องตาไว้เลยตาอยู่ตรงนี้ โอเค คุณบอกให้ผมบอกให้ไว้ ทายผิดชีวิตเปลี่ยนผมบอกไว้ อ้าว อ้าว ไอ้ฟุก ไอ้ฟุกกูไม่เกี่ยวนะ กูช่วยมึงเต็มที่แล้วนะอ้าวเรียบร้อย โอ้
เราไม่เสียเวลาดีกว่าค่ะ
ผมรู้นะว่ามือเมื่อกี้ไม่ใช่มือน้องลิน
มือใคร
ไม่รู้
เอา อย่าเสียนะอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าครับ